สวัสดีค่ะชาวสวนมันสำปะหลังทุกท่านค่ะ แนวโน้มราคามันสำปะหลังในปี 2568 ยังมีความไม่แน่นอน แต่โดยรวมแล้วมีแนวโน้มที่จะปรับตัวสูงขึ้น จากการต้องการที่เพิ่มขึ้นทั้งในประเทศและต่างประเทศ รวมถึงปัจจัยด้านภูมิรัฐศาสตร์ที่อาจส่งผลต่อความต้องการสต็อกสินค้า เพื่อความมั่นคงทางอาหารและพลังงาน ความต้องการมันสำปะหลังในอุตสาหกรรมต่อเนื่องเช่นอุตสาหกรรมอาหาร เอทานอล และอาหารสัตว์ ยังคงมีแนวโน้มเติบโต ตลาดส่งออกโดยเฉพาะจีนยังคงมีความต้องการมันสำปะหลังสูง ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียยูเครน อาจส่งผลให้หลายประเทศต้องการสต็อกมันสำปะหลังเพื่อความมั่นคงทางอาหารและพลังงานค่ะ ราคาอาจมีความผันผวนขึ้น อยู่กับสถานการณ์ต่างๆ เช่น สถานอากาศผลผลิตและความต้องการของตลาดโลก หากความต้องการยังคงเติบโตและการบริหารจัดการผลผลิตมีประสิทธิภาพ ราคาอาจมีแนวโน้มปรับตัวสูงขึ้นได้อีก เกษตรกรควรติดตามสถานการณ์ราคาและปัจจัยต่างๆ สิ่งข้องเกี่ยวคือใกล้ชิดให้มากๆ เผยสาเหตุราคามันสำปะหลังดิ่งหนัก เหลือไม่ถึงกิโลละ 2 บาท จี้รัฐบาลประกันราคาด่วน ผู้เชี่ยวชาญด้านมันสำปะหลังเผยสาเหตุราคาดิ่งหนัก เหลือไม่ถึง 2 บาทต่อกิโลกรัม หลังตลาดใหญ่จีนลดการนำเข้า และผลผลิตในประเทศออกมา เป็นจำนวนมาก ชี้รัฐจำเป็นต้องประกันราคาเร่งด่วน เกษตร ส.เกษตรวันหยุดให้สัมภาษณ์ ภาพรวมของปัญหาการเกษตรกร ปลูกมันสำปะหลังที่เผชิญภาวะราคารับซื้อตกต่ำมากกว่าตกต่ำมากร่วงต่ำกว่า 2 บาทต่อกิโลกรัม และบางพื้นที่แค่ 1 บาท 20 สตางค์ สถานการณ์ราคามันสำปะหลังตกต่ำเพราะปริมาณส่งออกตกต่ำมาก คือเหลือจำนวน 6 ล้านตัน ซึ่งเคยเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อปี 62 ก่อนที่ปริมาณการส่งออกจะขยับขึ้นมาในปีถัดๆมาจำนวน 7 ล้านตัน จนปีขยับขึ้นถึง 10 ล้านตัน นอกจากนี้ยังขึ้นอยู่กับปัจจัยภายในประเทศเราด้วย โดยต้องเข้าใจตลาดมันสำปะหลังว่าผู้ประกอบการที่รับซื้อมันสำปะหลังมี2แบบคือ ลานขนาน ลานใหญ่ 20-30 ไร่ ซื้อหัวมันสดเพื่อตากทำมันเส้น 2 ลานย่อยจะซื้อมาขายไปเพื่อส่งต่อโรงแป้งหรือลานขนาดใหญ่อีกรอบ ซึ่งเกษตรกรจะขายมันสำปะหลังราคาสูงหรือไม่ ขึ้นอยู่กับ2ปัจจัย หลักอยู่ระหว่าง ใกล้โรงแป้งเพราะลานรับซื้อจะมีต้นทุน ค่าขนส่งให้โรงแป้งไม่มาก หรือมีลานรับซื้อ จำนวนมากก็จะมีการแข่งขันราคารับซื้อดังนั้นขึ้นอยู่กับการแหล่งพืชที่เกษตรกรปลูกและพื้นที่จะขายทำให้ราคาต่างกันถ้าอยู่ใกล้โรงแป้ง ซื้อรับซื้อราคาสูงเกษตรกรก็ยังขาย ได้ราคาสูงทั้งนี้ลานรับซื้อส่วนใหญ่ ก็จะซื้อใน โซนภาคอีสานที่มีแหล่งปลูกมันสำปะหลังเยอะโดยมากที่สุดจังหวัดนครราชสีมารองลงมาจังหวัดกำแพงเพชรชัยภูมิ กาญจนบุรีอุบลราชธานีจากปัญหาราคาส่งออกมันสำปะหลังร่วงหนักในช่วงนั้นการแก้ไขปัญหาที่ยั่งยืนนั้น ต้องมีการนำให้มีปริมาณมากขึ้นเพราะประเทศไทยซึ่งเป็นผู้ส่งออกมันสำปะหลังรายใหญ่ของโลกจึงมีการผลิตในปริมาณที่ เกิน ใช้ในเพื่อประเทศจีนซึ่งเป็นผู้ซื้อรายใหญ่ใน จากไทยลดปริมาณการสั่งซื้อมันเส้นจากการซื้อลดปริมาณเหลือ 200,000 ตันจึงทำให้สถานการณ์ราคามันสำปะหลังตกต่ำอย่างที่เห็น ส่วนการแก้ไขปัญหา ไทยจะต้องมีการหาตลาดใหม่เพื่อขยายตลาดส่งออก ควบคู่กันไปการเน้นให้ใช้มันสำปะหลังในอุตสาหกรรมประเทศให้มากขึ้นนอกจากนี้เดิมไทยส่งออกปริมาณ 70% ควรส่งออกลดลงเหลือ 50% ใช้ในประเทศ 50% ก่อนอย่างไรก็ตามเบื้องต้นเกษตรกรมันสำปะหลังต้องการให้ช่วยเร่งด่วน จึงเรียกร้องให้รัฐบาลประกันราคา มันสำปะหลัง เนื้อแป้ง 25% ราคา 2.50 บาท ต่อกิโลขณะที่มันสำปะหลังมีต้นทุนการปลูก ขั้นต่ำเฉลี่ย 2 บาท กว่าต่อกิโลกรัมขณะที่ปัจจุบันราคามันสำปะหลังอ้างอิงจากสำนักงานเศรษฐกิจเกษตรล่าสุดอยู่ที่ประมาณ 1.83 บาท ต่อกิโลกรัมนายศิรทัศน์ กล่าวย้ำพร้อมคาดการณ์ว่าปีนี้ฤดู ผลผลิต 68 ถึง 69 หัวมันสดจะมีปริมาณ 22 ล้านตันขณะ ที่ปี 67 ปริมาณมันเส้นส่งออกแค่2 ล้านกว่าตัน แป้งมันสำปะหลัง แป้งมันส่งออก1 ล้าน 9 ล้านกว่าตัน ผลิตภัณฑ์จากมันสำปะหลัง 6 ล้านตัน ส่วนฤดูการผลิตปี 67 ถึง 68 ส่งออกได้ 8 ล้านตัน โดยปีก่อนหน้านี้จำนวน 10 ล้านตัน เป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่จะต้องนำหน้าที่เป็นเซลล์ใหญ่พาไปขาย ช่วงนี้การเมืองหลายคน ฝั่งรัฐบาลที่เป็นเจ้าของโรงแป้ง โดยเฉพาะโซนโคราชอุบล ซึ่งเป็นรัฐมนตรีกันทั้งนั้น อย่างไรก็ตาม รัฐมนตรีตีข่าวว่ากำลังพยายามไปช่วยพยายามไปเปิดตลาดที่จีน ว่าเมื่อต้นช่วงเดือนมกราที่ผ่านมาก่อนจึงจำเป็นต้องเรียกร้องให้รัฐบาลประกันราคามันสำปะหลังในช่วงนี้ก่อน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง เพราะเพิ่งเก็บผลผลิตมันหัวมันสำปะหลัง จึงทำให้ช่วงนี้ปริมาณในประเทศมีเยอะแต่สักระยะหนึ่งปริมาณมันสำปะหลังในประเทศจะน้อยลง จึงมีความหวังว่าสถานการณ์หลังเดือนกุมภาพันธ์น่าจะดีขึ้นพร้อมๆไปกับที่รัฐบาลมีมาตรการส่งเสริมให้มีการใช้ในประเทศมากขึ้น แนวโน้มราคามันสำปะหลังปี 2568 ยังมีความไม่แน่นอน แต่โดยรวมแล้วมีแนวโน้มที่จะปรับตัวสูงขึ้นจากความต้องการที่เพิ่มขึ้นทั้งในประเทศและต่างประเทศ รวมถึงปัจจัยด้านภูมิรัฐศาสตร์ที่อาจส่งผลต่อความต้องการสต็อกสินค้า
สุดท้ายนี้ก็สวัสดีค่ะ